เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะกล่าวโดยสรุปนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือตามนี้เลยนะครับ และที่ต้องพิจารณาเครื่องหมายทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีของ f ความยาวโฟกัสขึ้นอยู่กับชนิดของกระจกและเลนส์นะครับ ถ้าเป็นกระจกเว้าเลนส์นูน ความยาวโฟกัสให้แทนเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าเป็นกระจกนูนเลนส์เว้านะครับ ความยาวโฟกัสให้แทนเครื่องหมายลบนะครับ ตามที่สรุปไปดังคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้ s กับ y เนี่ยเราให้เป็นบวกเสมอนะครับ ส่วน m s dash y dash เนี่ยจะขึ้นอยู่กับชนิดของภาพที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นภาพจริง m s dash y dash เป็นบวก ถ้าเป็นภาพเสมือน m s dash y dash ให้แทนเป็นลบนะครับ เครื่องหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องการคำนวณเรื่องแสงเนี่ยเครื่องหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทีนี้การลบนะครับหรือการบวกเนี่ยนะครับ เวลาเราคำนวณ m ได้บวกเนี่ยเราก็ต้องสรุปนะครับว่ามันเกิดภาพจริงหัวกลับ แต่ถ้าเราคำนวณ m s dash y dash ได้ลบนะครับ เราก็รู้ว่ามันเกิดภาพเสมือนหัวตั้งนะครับ